เสียภาษีมีแต่ได้ ได้ได้ ถ้าเราจ่ายตรงเวลา
ประชาสัมพันธ์จากเทศบาลตำบลแม่กา ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ผู้มีหน้าที่ชำระภาษีประจำปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทุกท่าน
น้ำไหลไฟสว่าง
เทศบาลตำบลแม่กา
การเดินทางสะดวกสะดวก
ขอแจ้งกำหนดการชำระภาษีแต่ละชนิดดังนี้ค่ะ
รถไฟฟ้าเรือโดยสารสะพานลอยทางด่วนเข้าขบวนรอก่อสร้าง
ภาษีป้าย ท่านต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีป้าย ภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ถนนกลางเมืองต้องปิด
และชำระภาษีภายใน สิบห้าวันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งประเมินภาษี
ชิดกันทุกบาน
หากชำระเกินกำหนด
รถไฟฟ้าบี ที เอสรถจักรยานเรือโดยสารในคลอง
มีค่าปรับ ร้อยละหนึ่งต่อเดือนค่ะ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ขนส่งมวลชนอุโมงค์สะพาน
กำหนดชำระ ภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สาธารณูปโภค
ชำระเกินกำหนด มีเบี้ยปรับร้อยละสี่สิบ
รวมทั้งอุโมงค์ยักษ์
ยี่สิบ และ สิบ
น้ำท่วมทะลักก็ปลอดภัย
ตามแต่กรณี และเงินเพิ่มร้อยละหนึ่งต่อเดือน
เสียภาษีมีแต่ได้
นอกจากนี้ยังจะถูกระงับการจดทะเบียนสิทธิ์
ถ้าเราจ่ายตรงเวลา
และนิติกรรมโอนสิทธิ์ในที่ดินด้วยนะคะ
ประเทศไทยจะพัฒนา
ทันทีทำการซื้อขายที่ดิน อาคาร
ภาษี
ต้องดำเนินการตรวจสอบค่าภาษีโรงเรือนที่ดิน ภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างค้างชำระ ก่อนดำเนินการนะคะ เพราะหากท่านได้โอนสิทธิทรัพย์สินเป็นของท่านแล้ว ท่านและเจ้าของเดิมจะถือเป็นลูกหนี้ร่วมกัน ตามพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ส่วนสาธารณะ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามมาตรา
ขยงขยะอันตราย
เก้าสิบเอ็ด และพรบภาษีโรงเรือนและที่ดิน
จะเอาเงินจากการที่ไหน
พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาตรา สี่สิบห้าค่ะ
ถ้าไม่ใช่ภาษีเรา
อย่าลืมนะคะ ชำระภาษีป้ายภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ใครจะสร้างให้เรา
ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ
การศึกษา
สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สี่ สี่ หก หก
ภาษีช่วยเราได้
หก ศูนย์ห้า ต่อ หนึ่งห้า งานจัดเก็บรายได้เทศบาลตำบลแม่กา
แต่เราต้องจ่ายตรงเวลา
ชาวแม่การ่วมใจ ท้องถิ่นดี ภาษีช่วย ท้องถิ่นสวย ภาษีสร้างค่ะ
เสียภาษีมีแต่ได้ ได้ได้ ถ้าเราจ่ายตรงเวลา ประเทศไทยจะพัฒนา
จ่ายภาษีตรงเวลา พาประเทศไทยเจริญ